ครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 418 นะครับมีพระสวยๆ22 รายการมานำเสนอนะครับ20 รายการแรกก็องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษนะครับ2 องค์นะครับ21กับ22นะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะ ขอรับชมคลิปกันนี้เลยนะครับแอดไลน์เบอร์โทรนะครับปึ้งเข้าไปไลน์ชื่อหมูนะครับ0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ พี่กิติศักดิ์ชื่นชมนะครับผมก็ยังตามหาอยู่นะ ถ้าดูไลฟ์หรือว่าใครรู้จักนะครับอยู่จังหวัดนครปฐมติดต่อกลับผมด้วยนะครับเริ่มรายการที่1ของ EP ที่418เลยนะครับ นี่นะครับเป็นภาพสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ ได้มาใหม่ๆเลยนะครับ นี่นะครับรายการที่1รายการที่2ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงลงทองลงรักนะครับ มีหักชำรุดนะครับผมดูหักอย่างนี้เลยนะตามรอยนี้เลยนะครับนี่ แต่เก่านะครับเก่านะครับรายการที่2นะครับ รายการที่3ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นเนื้อใบลานนะครับ เนื้อออกใบลานนะครับนี่ เป็นเนื้อผงผสมใบลานนะครับรายการที่3นะครับ รายการที่4เป็นพระ คะแนนหลวงพ่อแพรครับมีกระเทาะข้างนิดนึงนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับนี่ เนื้อหาสวยนะครับแต่มีกระเทาะนะ รายการที่5เป็นพระเนื้อผงนะครับพิมพ์ทรงครุฑนะครับ เป็นพระวัดคูสลอดนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับนี่ พระวัดคูสลอดนะครับรายการที่5นะครับ รายการที่6เป็นพระเนื้อผงนะครับ พิมพ์สี่เหลี่ยมเป็นพิมพ์ซีวลีนะครับ เป็นเนื้อผงซีวลีนะครับนี่เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ รายการที่6ครับ รายการที่7เป็นพระสมเด็จสายลุงนะครับมีครุฑอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับด้านหลังก็มีเลยนะครับ เป็นหลวงพ่อแพรนะครับ เดี๋ยวผมดูชัดๆอีกทีนะ เป็นสมเด็จสายลุงหลวงพ่อแพรนะครับ สวยๆเลยนะครับพิมพ์ทรงสวยงามนะครับรายการที่7นะครับนี่ รายการที่8เป็นแหนบนะครับพกใส่กระเป๋าใส่ คอเสื้อได้นะครับเป็นแหนบหลวงพ่อปู่แหวนนะครับเป็นแหนบปู่แหวนนะครับก็ไหลทองนะครับ เป็นล็อกเก็ตแหนบหลวงปู่แหวนนะครับเชียงใหม่นะครับนี่รายการที่8นะครับรายการที่9เป็นผ้าปกนะครับ เป็นผ้าปกนะครับ ออกผงน้ำมันนะครับหลังเป็นยันน้ำเต้านะครับ รายการที่9นะครับนี่ รายการที่10เป็นพระเนื้อผงนะครับพิมพ์ขุดสะเล็กนะครับเนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ เนื้อเหลืองปึกเลยนะครับนี่รายการที่10นะครับ รายการที่11เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ บางคลานนะครับเนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่เป็นรายการที่11นะครับ รายการที่12เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพิมพ์ชินราชใบเสมานะครับสภาพก็ มียุบบ้างมีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ ชินราชใบเสมานะครับนี่ การที่12นะครับรายการที่13เป็นพระธรรมปรางเนื้อดินนะครับเลี่ยมพลาสติกนะครับเก่านะครับนี่ รายการที่13นะครับ รายการที่14เป็นพระเนื้อผงขุนแผนนะครับ เป็นพระขุนแผนนะครับ หลวงพ่อกลับนะครับ วัดหนองกลับครับหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับด้านหลังมีตะกรุดหนึ่งดอกนะครับ ขุนแผนหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับหนองกลับไม่ใช่หลวงพ่อกลับนะครับหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับครับ รายการที่15เป็นผ้าลีลายืนนะครับขนาดเล็กนะครับไม่ค่อยโตมากนะ นี่นะครับอยู่ประมาณ2ข้อนิ้วก้อยนะครับ เลี่ยมวินเทจนะครับเป็นโลหะนะครับ เลี่ยมเก่าคลาสสิกเป็นลีลาไม่ทราบชื่อนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ รายการที่16อยู่ในน้ำมันนะครับ เป็นชูชกนะครับไม่รู้หลวงพ่อนะครับ เลี่ยมอยู่ในน้ำมันนะครับนี่ เลี่ยมพลาสติกอยู่ในน้ำมันเลยนะครับนี่ รายการที่17เป็นผ้าปิดตานะครับ เนื้อผงนะครับ นี่นะครับ การที่17นะครับ รายการที่18เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพิมพ์นางพญานะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับ เป็นรายการที่18นะครับ รายการที่19เป็นพระกิ่งนะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะ เขาเขียนแต่ผมอ่านไม่ค่อยออกนะครับนี่ครับเป็นพระกิ่งแบบนี้เลยนะครับนี่ งานที่19นะครับ <coughs> รายการที่20เป็นพระสมเด็จนะครับองค์ใหญ่เนื้อหาเก่าจัดมากเลยนะครับแต่องค์ค่อนข้างโตนะครับส่วนสูงอยู่ที่2นิ้วเลยนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับแต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับนี่นะครับ ครบ20รายการนะครับ20รายการนี้องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนนี้นะครับ เป็นพระสังฆจายเป็นหินแกะนะครับเป็นรายการพิเศษนะครับสีม่วงนะครับ เป็นหินแกะนะครับอุ๊ยโทษนะครับมือผมจะลื่นๆหน่อย อันนี้ผมเอาที่300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ สีสันสวยงามนะครับ เป็นสังฆจายหินแกะนะครับ สีม่วงนะครับเป็นรายการที่21 300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับส่วนนี้เป็นรายการที่22เป็นรายการพิเศษเหมือนกันนะครับเป็นอินนะครับทองเหลืองนะครับ โลหะเก่ามากเลยนะครับนี่ตัดช่อนะครับเลี่ยมพลาสติกนะครับ เป็นรายการที่22นี่ผมก็เอาที่300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับครบ22รายการช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับขอบคุณครับ